สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ้ายจุกลูกพ่อนะครับ วัยรุ่นเลี้ยงนก วันนี้ผมจะมาเล่า ให้ฟังนะครับ นกผมที่โดนแมวตะปบแล้วกรงร่วงลงพื้นนะครับ ว่าจะมีอาการยังไง แล้วทำยังไงนกเรากลับมาร้องเล่นเต้นริกเหมือนเดิมนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่เคยเจอแล้วไม่รู้นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่เคยเจอ ถ้าเกิดเจอแล้วจะได้นำวิธีที่ผม เคยเจอมาไปใช้ได้นะครับ เหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆให้กับผมนะครับ ให้เราแบบระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ดูดีๆนะครับ ที่เราแขวนนกนะครับ ว่าปลอดภัยจากหมาหรือว่าแมวหรือเปล่านะครับ แมวกระโจนถึงหรือเปล่า หรือว่าหนู หรือว่างูนะครับ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานี่มันไม่คุ้มกับนกของเราเลยนะครับ นกตัวเรารักนะครับ มันไม่คุ้มกัน ก็คือวันนั้นนะครับ ผมแขวนนกอุ่นแดด ทิ้งไว้หลังบ้านนะครับ แล้วส่วนตัวผมเข้ามาทำ อะไรอยู่ในบ้านสักอย่างนี่แหละครับ แล้วทีนี้ ได้ยินเสียงเหมือนอะไรหล่นอยู่หลังบ้านนะครับ ผมก็รีบวิ่งออกไปดูนะครับ ปรากฏว่ากรงนกผมร่วงนะครับ แล้วแมวก็วิ่งไปนะครับ ขนนี่เต็มกรงเลยนะครับ แต่เป็นขนอ่อนมานะครับ นกก็ขนอ่อนหลุดอย่างเดียวนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กรงหัวกรงแตกนะครับ ผมก็รีบเอากรงมาเปลี่ยนนะครับ กับกรงลูกที่ตกลงมา เปลี่ยน แล้วก็ผมสังเกตอาการนกออกเลยนะครับ ผมจากนกของผมตัวนี้นะครับ นิ่งร้อยนะครับ กลายเป็นนกดิ้นเลยนะครับ ในณตอนนั้นนะครับ ดิ้นเลย แล้วผมก็รีบ ใส่ยาหวัดให้มันกินนะครับ แล้วก็คลุมผ้าเก็บไว้3ด้าน เปิดไว้ด้านหนึ่งนะครับ เปิดผ้าด้านหนึ่ง แล้วก็เอาไว้แยกกับตัวอื่นเลย แล้วก็ผมเก็บไว้อย่างเงี้ย3วัน พอเช้ามาผมก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารใส่ยาให้กินนะครับ ทำอยู่อย่างนี้3วัน พอวันที่4ผมเอาออกมาอุ่นแดดในตอนเช้านะครับ มันก็ ร้องเรียกนะครับ ร้องเรียกอย่างเดียวไม่เปิด3พยางค์เลย ผมก็กลุ้มใจมากเลยกับนกตัวนี้ ผมก็เลยเอาไปเที่ยว ผมก็เอานกตัวนี้นะครับ ไปเที่ยวบ้านพี่แถวบ้านผมนะครับ ก็คือเอาไปแขวนปกตินะครับ เอาไปแขวนตั้งใกล้ๆเหมือนเอานกไปซ้อมกันนี่แหละครับ ผมก็ไปแขวนนกตัวนี้มันกระโดดไปกระโดดมานะครับ ไม่ร้องเลยวันนั้นอ่ะ ไม่ร้อง แล้วก็ไม่ร้องไม่สู้นกนะครับ วันนั้นอ่ะ ผมก็เลยเอาแยกออกห่างนะครับ เอาไปออกไปตั้งไกลๆเลย ร้องเรียกอย่างเดียวแล้วก็กระโดดไปกระโดดมานะครับ ไม่ร้อง เหมือนปกตินะครับ ไม่ร้องเหมือนปกติทุกครั้งที่เคยไปเที่ยวนะครับ ผมก็เอากลับบ้านเลยครับ วันนั้นกลับบ้านมาก็คลุมผ้าเก็บไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็พอรุ่งเช้าก็มาอุ่นแดดนะครับ ก็ดูอาการมันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประมาณวันที่7ครับ มันเริ่มร้องออกสามพยางค์แล้วครับ แต่ร้องน้อยนะครับ ผมก็เอา พออุ่นแดดเสร็จ 20 นาที ผมก็เอาไปเก็บเหมือนเดิมนะครับผม พอวันที่8ผมก็เอาออกมา อุ่นแดดใหม่นะครับ ในตอนเช้า เห็นมันร้องสามพยางค์อีกนะครับ แต่ว่าร้องน้อย ผมก็อยากรู้ว่าเอาไปเที่ยวมันจะร้องอีกไหม ผมก็เลยเอาตัวนี้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนบ้านพี่ที่เดิมนะครับผม ก็ปรากฏว่ามันร้องมันลิกนะครับ วันนั้นดีใจมากที่นกตัวนี้กลับมานะครับ ก็คือหลังจากวันนั้นนะครับ ที่ผมพาไปเที่ยว นกตัวนี้ก็กลับมาร้องเยอะอีกนะครับ ทั้งร้องทั้งลิกเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะ แนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถึงเรื่องที่กรงตกลงมาพื้นนะครับ หรือว่าโดนนกโดนแมวตะปบกรงร่วงนะครับ ก็คือให้เอาวิธีผมไปใช้นะครับ ก็คือ เลี้ยงแยกไว้ตัวเดียวนะครับ จนกว่ามันจะลืม แล้วก็รอดูอาการนกไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าเพิ่งรีบใจร้อนเหมือนผมนะครับ ผมเอานกไปเที่ยวนะครับ ให้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ไว้ดูอาการมันนะครับ บางตัวจะลืมเร็วนะครับ บางตัวก็จะลืมช้า แล้วก็ค่อยสังเกตมันไปนะครับ ก็คือที่สำคัญคือ เลี้ยงแยกเดี่ยวนะครับ ให้มันอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ให้มันสบายใจ นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาร้องมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใส่ในกรงพักได้ก็ยิ่งดีนะครับ ผมใส่กรงกว้างๆนะครับ ใส่กรงกว้างๆและที่สำคัญก็คือดูแล้วก็ตรวจสอบกันสักนิดสักหน่อยนะครับ เวลาเราเอานกไปแขวนนะครับ ว่ามันปลอดภัยจาก สัตว์อื่นๆหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นงูแมว หนูกระรอกนะครับ ผมพวกนี้มันกัดนกนะครับ นกซื้อมาแพงนะครับ ผมก็ต้องดูแลกันให้ดีๆนะครับ ผมฝากถึงพี่ๆด้วยนะครับ ผมอากาศมันเปลี่ยนบ่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนตกก็ ดูแลสุขภาพนกตัวที่ท่านรักให้ดีๆนะครับ ผมทั้งอาหารการกินวิตามิน ยาหวัดการออกกำลังกายของนกนะครับ ผมเดี๋ยวมันก็สดเดี๋ยวมันก็ลิกเดี๋ยวมันก็ทำผลงานนะครับ ผมขอให้พี่ๆเพื่อนๆปลอดภัยนะครับ ผมในช่วงโควิดนี้นะครับ ดูแลนกตัวที่พี่ๆรักกันให้ดีๆ คลิปหน้าผมจะทำอะไรออกมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องอ้ายจุกลูกพ่อ วัยรุ่นเลี้ยงนกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ